เมื่อชาวเมียนมาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อท่าทีของไทย ต่อกรณีที่รัฐบาลทหารเมียนมาได้มีการออกกฎหมายเรื่องการเกณฑ์ทหาร และได้มีชาวเมียนมาเตรียมตัวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก คลิปนี้สนับสนุนโดยบริการ YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุด ดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ ใช้ได้หลายอุปกรณ์ ฟังเพลงขณะล็อกหน้าจอพร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ปลอดภัยสมัครง่ายใช้แค่อีเมล มีแอดมินดูแลทุกขั้นตอน ไม่มีสัญญาผูกมัดยกเลิกได้ทุกเวลา ที่บอกว่ามาจากช่อง Up Comment รับวันใช้ฟรีเพิ่ม ห้า วัน สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท ทูบ สามหกศูนย์ โดยเป็นคอมเมนต์จากชาวเมียนมานะครับ จากกระแสข่าวที่รัฐบาลทหารเมียนมาได้มีการออกกฎหมายที่จะมีการเกณฑ์ทหาร เพื่อนำกำลังพลมาต่อสู้กับกองทัพของชนกลุ่มน้อย ซึ่งก็ได้มีชาวเมียนมาเตรียมตัวเดินทางเข้ามาประเทศไทยเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็ปรากฏเป็นภาพข่าวที่มีการแชร์กันในโซเชียลมีเดีย ถึงการที่ชาวเมียนมาต่อคิวรอที่สถานทูตไทยประจำกรุงย่างกุ้งกันเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้นะครับ สื่อของทางเมียนมาได้มีการเผยแพร่ปฏิกิริยาจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไทยซึ่งก็เป็นประเด็นที่ชาวเมียนมาได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็น ทั้งนี้สื่อของเมียนมาได้มีการเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของนายกรัฐมนตรีไทย ซึ่งถูกนำเสนอโดยเพจกิจทิศมีเดีย ซึ่งเป็นเพจข่าวของทางเมียนมา โดยได้มีการระบุข้อความถึงการที่นายกรัฐมนตรีไทยพูดถึงกรณีดังกล่าวว่า เรายินดีต้อนรับถ้าเป็นการเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย แต่ถ้าเป็นการเข้ามาประเทศไทยแบบผิดกฎหมาย ก็ต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายไทย ซึ่งจากประเด็นนี้เองนะครับ ก็ได้มีชาวเมียนมาเข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้โดยมีการแสดงความคิดเห็นกว่า หนึ่งพัน ความคิดเห็น และรวมถึงมีการแชร์กันไปกว่า สองจุดหก พัน ครั้ง ซึ่งต้องบอกว่าความคิดเห็นของชาวเมียนมามีค่อนข้างหลากหลายนะครับ บางก็มีทัศนคติที่ดีต่อประเทศไทย บางก็มีทัศนคติเป็นเชิงลบต่อประเทศไทย และบางส่วนก็ได้มีการแสดงความคิดเห็นที่คนไทยอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อน เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเมียนมาจากกรณีดังกล่าวกันครับ โดยท่านแรกครับเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่าหากทหารติดอาวุธเข้ามาในประเทศไทยก็มักจะได้รับการปฏิบัติอย่างดี แต่ประชาชนที่ไม่มีอาวุธจะถูกจัดการ ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้นะครับ ก็ได้มีชาวเมียนมาเข้ามาตอบกลับสองท่าน ท่านแรกครับเขาบอกว่าประเทศเพื่อนบ้านนี้ช่างโหดร้าย ท่านต่อมานะครับเขาตอบกลับว่าพวกเขากลัวการพัฒนาของพม่า ในขณะที่ท่านต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่าประเทศไทยคงมีความสุข เพราะว่าพวกเขาสามารถจ่ายเงินเดือนคนงานในราคาถูกๆได้ มีหนึ่งความคิดเห็นที่เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับโดยเขาบอกว่าพวกเขาได้แรงงานมนุษย์ไปแบบฟรีๆ พวกเขากำลังได้รับมัน และนี่คือความจริงของพม่าและไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขาบอกว่าคุณสมควรได้รับความเคารพประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไปครับ ถ้าอยากหลีกเลี่ยงกฎหมายการเกณฑ์ทหาร อย่าไปประเทศไทยหรือว่าอินเดียนะ คุณจะมีปัญหาแน่ๆ กรุณาไปที่อื่นดีกว่า ความคิดเห็นต่อไปก็ไม่ได้อยากจะไปหรอก แต่เพราะว่าเผด็จการในประเทศของเรา ผมเลยทนไม่ได้ ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่คือจิตวิญญาณที่แท้จริงของเพื่อนบ้านชาวไทย ความคิดเห็นต่อไป ประเทศไทยไม่เคยหยาบคายขนาดนี้มาก่อน มันไม่ใช่เรื่องตลกเลย ความคิดเห็นต่อไป ไทยและจีนคือเพื่อนบ้านที่ไม่ชอบเห็นความร่ำรวยของคนอื่น คุณโปรดจงจำเอาไว้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ประเทศไทยไม่เคยเป็นเพื่อนบ้านที่ดีสำหรับพม่า ความคิดเห็นต่อไป คนไทยไม่กล้าจับพวกเขาหรอก ผมจะรอดู ความคิดเห็นต่อไปครับ ขอขอบคุณที่ทำให้เราได้รับรู้จิตใจและจิตวิญญาณของประเทศเพื่อนบ้าน ผมหวังว่าคุณจะเป็นเหมือนกับเราในประเทศของคุณในอนาคตอันใกล้ ความคิดเห็นต่อไปครับ ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่ดีเหมือนกับประเทศจีนนั่นแหละ ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ ท่านนี้เขาบอกว่า เข้ามาแบบถูกกฎหมายก็ไม่มีใครจับ เข้ามาแบบผิดกฎหมายก็โดนจับสิ คนพม่าเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไปครับ ตอนนี้ประชาชนพม่าไม่มีที่จะไป ไม่มีเงิน ไม่มีแม้แต่อาหาร ขอให้เรื่องนี้จบไวๆ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า คนพม่าของเราอายไม่จบไม่สิ้น ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ได้เข้ามาโต้แย้งเพื่อนร่วมชาติของเขานะครับ พวกเขายินดีต้อนรับถ้ามาแบบถูกกฎหมาย มันไม่มีประเทศไหนหรอกที่ยอมรับคนที่เข้ามาอย่างผิดกฎหมาย ถ้าคุณไป คุณก็ต้องไปอย่างถูกกฎหมาย เพราะว่ากฎก็คือกฎ ความคิดเห็นต่อไป ประชาชนเมียนมาต้องหนีเข้าประเทศไทยมันก็แย่อยู่แล้ว ถ้าพวกเขาจะพูดอะไรก็ปล่อยให้พวกเขาพูดไปเถอะ อย่าโทษประเทศไทย ถ้าพวกเขาจะไม่ยอมให้ใครเข้าประเทศของพวกเขา เราคงจะต้องยอมทนดูพวกเผด็จการไล่คนของเราออกจากประเทศ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เป็นชาวไทย คนพม่าสู้ๆ บ้านหลังนี้รอรับเสมอ แต่บ้านทุกบ้านก็มีกฎของมันอยู่ อยากอยู่บ้านเขาก็ทำให้มันถูกต้อง ความคิดเห็นต่อไปครับ เราเป็นพลเมืองพม่า นั่นคือประเทศไทย เราไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้ ความคิดเห็นต่อไป อย่าคิดจะไปประเทศไหนเลย อยู่บ้านเรานี่แหละ มันไม่มีหนทางไหนนอกจากการต่อสู้กับคนที่เป็นต้นตอของปัญหานี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ คนไทยคงเป็นห่วงตัวเองที่คนพม่าจะมีงานทำละเซ คนไทยคงเบื่อเพราะว่าพวกเขาทำงานกันไม่เป็น ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เป็นชาวไทยครับ ฉันเข้าใจพวกคุณจริงๆนะ แต่ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณจะทำอย่างไรล่ะ หากรัฐบาลไทยปล่อยให้ทุกคนเข้ามาในประเทศ โดยไม่มีกฎหมายคุ้มครอง มันก็จะมีคนเลวๆบางคนเข้ามา ซึ่งก็จะก่อปัญหาให้กับประเทศไทย ถึงแม้ว่ารัฐบาลไทยจะยินดีต้อนรับทุกคน แต่โปรดเข้าใจว่ารัฐบาลไทยก็ยังคงมีปัญหากับรัฐบาลของคุณด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับ ยังคงเป็นความคิดเห็นจากชาวไทยนะครับ ขอโทษนะทุกคน พูดอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ ทำไมคุณทำตัวเหมือนเด็กๆที่ไม่เข้าใจ การเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายมันก็คือความผิด โปรดคิดก่อนพูดอะไรออกมา อย่าลืมว่าพี่น้องชาวเมียนมาของคุณจำนวนมากทำงานอย่างถูกกฎหมายในประเทศของเรา อย่าทำให้พวกเขาดูแย่ เพราะว่าความเห็นแก่ตัวของพวกคุณ เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณในตอนนี้เนี่ย ความคิดเห็นต่อไปเป็นความคิดเห็นจากชาวเมียนมา หากวันใดที่เรากำจัดเผด็จการในประเทศของเราได้แล้ว ประเทศของเราจะเจริญรุ่งเรืองอีกครั้ง ความคิดเห็นต่อไป คนพม่าบางคนก็พูดแบบไร้สาระจริงๆ เขาไม่ได้พูดว่าห้ามคนพม่าเข้าประเทศซะหน่อย มันก็เป็นเรื่องปกติที่ประเทศใดๆจะดำเนินการต่อต้านผู้ที่เข้าประเทศแบบผิดกฎหมาย คนพม่าบางคนก็คิดว่าประเทศไทยคือบ้านพ่อของตัวเอง ที่จะสามารถเข้าไปทำอะไรตามอำเภอใจได้ ความคิดเห็นต่อไป ถ้ามีความสุขคงไม่มีใครอยากไปประเทศของคุณหรอก ถึงประเทศพวกคุณจะดี ผมก็ไม่อยากไป เป็นเพราะว่าประเทศของเรายังไม่สงบ ถ้าพม่าสงบคงไม่มีคนพม่าอยากไปประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป ประเทศเพื่อนบ้านของพม่าทั้งไทยและจีนและบังคลาเทศไม่ค่อยดี ที่แย่กว่านั้นก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราปฏิบัติต่อเราเหมือนกับสุนัข ความคิดเห็นต่อไป เพื่อนบ้านเป็นศูนย์กลางเสมอเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน ตอนนี้ผมรู้ใจตัวเองแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขากลัวเราจะไปแย่งงานคนไทย เมื่อไหร่คนไทยจะละมือจากเราสักที ความคิดเห็นต่อไป ถ้าชีวิตทหารพม่าตกอยู่ในอันตราย พวกเขาก็ต้องให้ที่พักพิงด้วยใช่ไหม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ มีคนบอกว่าชาวเมียนมาของเราไม่เคยรู้สึกขอบคุณและกตัญญูต่อประเทศไทย พวกเราควรมีจริยธรรมต่อประเทศไทยด้วย ถ้าคนไทยยอมรับเรา รัฐบาลไทยก็จะยอมรับเราด้วยเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อไป ประเทศของเราจะพัฒนา ประเทศของเราจะมีรัฐบาลที่ดี และจะดีขึ้นเรื่อยๆ ผมหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่สิ่งที่ผมไม่ต้องการเลยก็คือจีนและไทย ความคิดเห็นต่อไป เอาจริงๆนะ ไปประเทศไทยแล้วโดนจับ อย่างน้อยก็อยู่ในคุกของประเทศไทยอย่างสงบสุข ดีกว่าอยู่ในคุกของทหารพม่า ความคิดเห็นต่อไป ฉันจะจดจำสิ่งนี้ตลอดไป เพื่อนบ้านของเราน่าคบจริงๆ ความคิดเห็นต่อไป คิดว่าพวกเราอยากจะไปอย่างนั้นหรอ ความคิดเห็นต่อไป พวกเขาจะยอมให้มีค่ายผู้ลี้ภัยสงครามไม่ได้เลยเหรอ กรุณาอย่าโหดร้าย ทั้งที่เป็นเพื่อนบ้านและเป็นชาวพุทธเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อไปครับ อย่าไปถ้าพวกเขาไม่อยากให้ไป มีหลายที่ที่คุณสามารถอยู่ในบ้านตัวเองได้ วางแผนในการใช้ชีวิตและตามสถานการณ์ปัจจุบันให้ทัน ความคิดเห็นต่อไป ก็แค่คำพูดสวยๆ แต่คุณไม่เคยสนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับประเทศของฉัน ความคิดเห็นต่อไปครับ เรียนนายกรัฐมนตรีของไทย คุณดูดีว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นในพม่า ผมอยากให้คุณมีความเป็นมนุษย์และมีน้ำใจกับประเทศเพื่อนบ้านบ้าง ความคิดเห็นต่อไป ไม่มีใครอยากอยู่ในประเทศของคุณหรอก มันเป็นเพราะว่ามีเหตุผลบางอย่างเท่านั้นแหละ ความคิดเห็นต่อไป กองทัพไทยอยู่ภายใต้มินอองไลน์ด้วยหรือเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้กับคุณบ้าง มันจะเป็นยังไง คุณไม่รู้เลยว่าพม่าเดือดร้อนแค่ไหน ความคิดเห็นต่อไปครับ อยากจะพูดดังๆว่าประเทศไทยจะเป็นยังไงถ้าเกิดเหตุการณ์เหมือนกับเราบ้าง ประเทศไทยพัฒนาได้ด้วยแรงงานต่างด้าวอย่างเรา พวกเขาควรจะมีความเป็นมนุษย์และศีลเสมอกัน มาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นของชาวเมียนมาท่านนี้ครับ เขาแสดงความคิดเห็นว่า เราอยู่ประเทศอื่น เพราะว่าประเทศของเรานั้นมันแย่ ถ้าประเทศเราดีประชาชนพม่าจะกลับมากันทุกคน ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ